ที่ดินสวย ทำเลทอง สำหรับการลงทุนในอนาคต ที่คุ้มค่ากับการลงทุนและให้ผลตอบแทนในระยะยาว สวัสดีค่ะ มาพบกับ loeiland ที่ดินสวยทำเลดี บรรยากาศดีในราคาเจ้าของขายเองในจังหวัดเลยอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสวยที่กำลังได้รับความนิยม ที่ติดอันดับเป็นที่ดินทำเลทองในอนาคต ของอำเภอเชียงคานในขณะนี้นะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ไม่ไกลจากอำเภอเชียงคานเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่บริเวณย่านชานเมืองที่กำลังเจริญ ซึ่งปัจจุบันได้มีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังแล้วค่ะ มีบรรยากาศเชิงบ้านสวน มีอากาศดี ด้านหลังที่ดินจะมีภูเขาล้อมรอบเป็นมุมกว้างเลยค่ะ ส่วนใหญ่ในบริเวณนี้จะมีอาชีพเลี้ยงสัตว์ และยังปลูกผักปลอดสารพิษที่สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว ในส่วนที่ดินที่จะขายจะเป็นที่ดินที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดง มีเนื้อที่ที่จะขายทั้งหมด สาม ไร่ โดยแบ่งขายตั้งแต่ หนึ่ง งานขึ้นไปค่ะ และในส่วนด้านข้างที่ดินจะมีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้าประปาเข้าถึงที่ดินแปลงนี้ สามารถปลูกบ้านได้เลยค่ะ ส่วนภายในที่ดินด้านหลังจะมีกระท่อมเล็กๆ มีสนามที่บริเวณนี้มีร่องลมพัดผ่านอากาศสบายๆ ส่วนด้านหน้าที่จะเป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ ถ้าปรับแต่งพื้นที่แล้วจะสวยงามมากเลยค่ะ และบริเวณด้านหน้าถนนของที่ดินแปลงนี้กำลังจะกลายเป็นถนนสี่เลนเลี่ยงเมืองของอำเภอเชียงคานในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ซึ่งในตอนนี้ได้มีการวัดระยะทางทำพิกัดวางผังเมืองไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูพิกัดกันนะคะ ตรงเสาต้นนี้ที่พิมพ์พิกัดสีเหลืองไว้จะเป็นส่วนขอบถนนสี่เลนนะคะ จุดถัดมาจะเป็นเส้นกลางเลน ส่วนจุดสุดท้ายเป็นบริเวณส่วนขอบถนนอีกข้างหนึ่ง ที่กำลังจะกลายเป็นถนนสี่เลนเลี่ยงเมืองเชียงคาน ที่ดินบริเวณนี้ยังอยู่ใกล้อำเภอเชียงคานเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้น ที่ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหลายแห่ง และถนนเส้นนี้จะเชื่อมต่อถนนริมแม่น้ำโขงที่จะผ่านจุดโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวที่อยู่ในเขตอำเภอที่ติดกันคือ อำเภอปากชมในอนาคตอันใกล้นี้ ถนนทางสี่เลนเลี่ยงเมืองเส้นนี้จึงเป็นถนนที่มีความสำคัญที่กำลังจะกลายเป็นเส้นทางในการเดินทางเส้นทางหลักในอนาคตที่จะเชื่อมไปสู่จังหวัดหนองคาย ที่น่าสนใจและกำลังจะกลายเป็นเส้นทางการค้าระหว่างประเทศในอนาคต ซึ่งในตอนนี้ได้มีนักธุรกิจและนักลงทุนที่มองเห็นโอกาส ที่มีความสนใจเข้ามาซื้อที่ดินตรงบริเวณนี้เป็นจำนวนมากเพื่อการเก็งกำไรในอนาคตแล้วค่ะ และขณะนี้ที่ดินบริเวณนี้เป็นที่ดินที่กำลังมีการขยายตัวกำลังจะกลายเป็นชุมชนใหม่ในอนาคต และมีความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยังอยู่ใกล้ตัวอำเภอเชียงคาน ใกล้ตลาดสดมาจับจ่ายซื้อของสะดวกสบาย ใกล้ธนาคารออมสิน ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท ใกล้ถนนคนเดินเชียงคานเดินทางเพียง สิบ นาทีก็ถึง ที่เป็นจุดช้อปปิ้งยอดนิยมแห่งหนึ่ง ที่มีประเพณีที่งดงามที่ไม่ไกลจากที่ดินแปลงนี้ ใกล้จุดชมวิวมีชื่อริมแม่น้ำโขงเชียงคาน บ้านติดดิน ที่มีร้านอาหารและมีที่พักที่บรรยากาศดีๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงที่มีอากาศบริสุทธิ์ บรรยากาศสบายๆ และยังใกล้แก่งคุดคู้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ดินแปลงนี้เดินทางเพียง สาม นาทีก็ถึง ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเรื่องทิวทัศน์เกาะแก่งที่สวยงามและมีบรรยากาศดี ที่มีอาหารที่อร่อยที่มีชื่อเช่น ปลาเผาร้อนๆกรอบนอกนุ่มใน ต้มยำปลาน้ำโขงเปรี้ยวเผ็ดจิ๊ดจ๊าด กุ้งฝอยแม่น้ำโขงทอดกรอบกรอบร้อนรสเด็ด และยำรสเด็ดสูตรอร่อยหลายๆสูตร ถ้าหากได้มาอยู่หรือมาเที่ยวเชียงคานแล้วไม่ได้มาชิม ถือว่าพลาดแน่นอนเลยค่ะ และที่ดินแปลงนี้ยังไม่ไกลภูทอกเพียงหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่รองมาจากถนนคนเดินเชียงคาน โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่มีบรรยากาศดีเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่มาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ที่ถือได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์ของอำเภอเชียงคานเลยค่ะ โดยรวมแล้วถือว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่มีความน่าสนใจมากที่มีทำเลดี สภาพแวดล้อมมีความเป็นธรรมชาติบรรยากาศดีสวยงาม และยังติดโครงการถนนเลี่ยงเมืองเชียงคานที่กำลังจะกลายเป็นเส้นทางเศรษฐกิจการค้า ในอนาคตอันใกล้นี้และภายในพื้นที่ที่มีสภาพดินดี ถ้าหากซื้อไว้ปลูกพืชเพื่อทำการเกษตรไปก่อนก็สามารถปลูกได้เช่นกันค่ะ ซึ่งจากการทดลองปลูกข้าวเมื่อปีที่แล้วให้ผลผลิตดีมาก มีแหล่งน้ำธรรมชาติ มีร่องลมพัดผ่านสบายๆ บรรยากาศดี ด้านหลังที่ดินคือภูทอกที่มีระยะห่างจากที่ดินแปลงนี้เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรกว่าๆเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบายและยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง ถือได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีทำเลที่ดี ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ซื้อไว้เพื่อมาพักผ่อนได้เลยค่ะ จะปลูกบ้าน หรือประยุกต์ทำธุรกิจได้หลายอย่าง หรือจะซื้อเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรไว้ให้ลูกหลานในอนาคตได้เลยนะคะ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้แบ่งขายสำหรับคนที่งบน้อยที่ราคาไม่ถึงล้าน ในราคาที่จับต้องได้ เป็นโฉนดพร้อมโอนที่แบ่งขายตั้งแต่หนึ่งงานถึงสามไร่ ในราคาเพียงงานละ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามทักทายมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ หากคลิปนี้น่าสนใจฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินสวย ทำเลดีและบรรยากาศดีๆ ในราคาเจ้าของขายเองในจังหวัดเลย สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ